น้องดิมสวัสดีครับ โอเควันนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
ที่ออกกำลังกาย
<laughs> อยู่ที่ออกกำลังกายตอนนี้เราอยู่ที่มข.เขามีโอ้ไม่ทำลูกไม่ทำของพี่เขานะเดี๋ยวของพี่ของเผานะเขามีงานอะไรไม่รู
เขามีไฟด้วยอ่ะ
้ หรอใช่ใช่เขาจะติดไฟเขามีงานอะไรไม่รู้เขาทำเนี่ยทุกคนดูมันเป็นศิลปะเป็นเหมือนโคมไฟแล้วมาวาดภาพระบายสีสวยมากเลย
วิไอ้นั่น
ไม่ได้มีแค่นี้นะนู้น มีข้างบนด้วยเต็มเลยแล้วพอตอนกลางคืนเขาจะเปิดไฟใช่ไหมน้องดิมเปิดไฟสวยมากเลยแล้วก็มีฝั่งนั้นอีกนะน้องๆดูดิ เยอะมากเลยที่มข.จังหวัดขอนแก่นอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันเถอะแต่ว่าเนี่ยแม่พาดูลายก่อนดูแต่ละลายมันไม่ซ้ำกันเลยนะเขาวาดเขาระบายสีเขาวาดกันจริงๆเลยนะเนี่ยทุกแต่ละอันแต่ละอันน่ะดูดิทุกคน สวยมาก
อันนี้เหมือนทรายเลย
อันไหนอันไหนน้องดิมบอกมีอันเหมือนทรายดูดิดูดิ
นี่อันนี้มีมด
เป็นศิลปะแบบสวยมากเลย
มี ด้วยมีมด
<laughs> มีมดขึ้นเหรอเดี๋ยวมดก็ออก ดูดูอุ้ย เจ้าเชื่อ พญานาคบอ <laughs> ดูดูดูสวยมาก
มีบาสเกตบอล
สวยแล้วก็ที่ห้อยแล้วก็มีนะเต็มเลย
บาสเกตบอล
มีบาสเกตบอลด้วยเหรอน้องดิมบอกมีบาสเกตบอลอุ้ยมีปลาคาร์ฟด้วย ดูดินี่นี่นี่น่ารักอ่ะดูดิปลาคาร์ฟน่ารักมาก โอ้
นี่
มีอะไรมีอะไร มีดอกไม้โอ้โห ระวังนะห้ามเตะสายไฟเขานะลูกอย่าเตะสายไฟเขานะ โอเคเราไปเดินดูข้างในกันต่อเถอะลูก เห็นอะไรครับ อุ้ยไม่เห็น rainbow ไม่เห็น rainbow
ดูนี่
ดูดิดูดิ rainbow ก็สวยนะนี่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  rainbow
ไปดู
ครับไหนไหน โอ้อันนี้เป็นศิลปะที่เรายังเข้าไม่ถึงลูก
เฮ้ยดูนี่
แม่นี่แม่ว่าต้นไม้หรือเปล่านี่แล้วอันนี้ก็เป็นผีเสื้อหรือเปล่าลูก
เฮ้ยอันนี้ happy
อันนี้เป็น ภาษา
อันนี้ happy เหมือน happy ฮาโลวีน
อะไรแม่ไม่รู้ภาษาไม่จีนก็ญี่ปุ่นนี่แหละ
โอเล่น เหมือนพักกิ้ง
นี่อันนี้ก็เป็นต้นไม้นี่นี่อันนี้ต้นไม้ดอกไม้แล้วก็มี
อันนี้
นี่อะไรเนี่ยอันนี้
พัก อันนี้ parking อันนี้ parking
อะไรลูกอะไรพักกิ้งอ๋อพักกิ้ง
parking เหมือนขนม
ฟักทองนั่นเองโอเคปะเราไปดูอันที่ห้อยกันแล้วบ้างเถอะน้องดิม ปะไปทางไหนขึ้นทางไหน
ตามมา
ขึ้นทางเราต้องเดินตามพ่อไปหาพ่อกันก่อน ระวังรถด้วยนะระวังรถด้วยนะ ต้องระวังรถด้วยนะ โหเทศกาลโคมไฟเหรออันนี้แม่ไม่รู้นะแม่ไม่รู้ว่าเป็นงานอะไรตอนแรกแม่คิดว่าเป็นงาน ลอยกระทงแต่แม่คิดว่าน่าจะไม่ใช่อ่ะเพราะว่าเหมือนเขาเตรียมเร็วกว่านั้นเนี่ยแล้วเห็นไหมทุกคนเห็นไหมอันเนี้ยมันก็จะเป็นเหมือนผ้าน่าจะเป็นเหมือนเมืองผ้าเมืองเหนือเห็นปะ
เฮ้ยหนูเห็นพิซซ่า
ตามต้นไม้แล้วเขาก็เวลาถึงวันงานเขาก็จะแกะเชือกออกแล้วมันก็จะยาวลงมาทุกคนมันจะสวยเหมือนแบบภาคเหนือเลยไหนไหนไหน
แม่หนูเห็นพิซซ่า
โอ้ย พิซซ่า น้องดิมเห็นพิซซ่าแต่แม่ยังไม่เห็นเลยสวยมากดูดิดูสิอุ้ยมีลูกฟุตบอลด้วยนั่นน่ะลูกฟุตบอลสีฟ้าใช่ไหมนั่นน่ะนั่นน่ะใช่ไหม ดิมเถิบก่อนดิมเถิบมาเถิบมารถ ไปเราไปเดินดูว่ามีลายอะไรบ้าง ทุกคนมันสวยมากเลยเดี๋ยวตอนกลางคืนแม่จะมาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะตอนกลางคืนเขาจะเปิดไฟมันก็จะแบบว่าสวยมากอุ้ยแม่เห็นม่อนแม่เห็นม่อน ม่อนนี่เป็นการ์ตูนตัวโปรดของแม่เลยนะสมัยตอนแม่เป็นเด็กอะ เห็นไหมเห็นไหมนี่ตัวสีเขียวนี่นี่นี่เห็นม่อนไหมนี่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  นี่ ดูดิ
แม่เมื่อกี้หนูทำแบบนี้ได้ด้วยดูดิ
อุ้ยมีโปเกมอนด้วยอันนั้น อ่ะ โอเคอ่ะ ไปซะแล้วเด็ก โอเคเมื่อกี้เรามี ลูกอะไรนะบอลลูนใช่ไหมทุกคน
เมื่อกี้นั่งดื่มตัว
นี่อยู่ตรงนั้นแล้วนี่เราก็เดินเข้ามาแล้วเราก็จะเจอแบบอันเนี้ย
เมื่อ
เรียกไม่ถูก
กี้นั่งดื่มตัว เมื่อกี้นั่งดื่มตัว
จำไม่ได้อีกแล้ว จำไม่ได้อีกแล้วว่ามันเรียกว่าอะไร ทุกคนดูเต็มเลยเป็นสวนไปทางนู้นเลย
ก็มี
สวยมากไปเดี๋ยวเราไปเดินดูตรงอื่นกันต่อนะ เผลอแป๊บเดียวมืดซะแล้วโอเคเด็กๆแม่ต้องขอโทษด้วยนะวันนี้ เขาไม่ได้เปิดไฟ <laughs> แอบเสียใจแต่ว่าแม่ไปถามให้แล้วเขาเตรียมงาน สีฐาน festival โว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 นะจ๊ะก็งานจะเริ่มวันที่25นี้นะ25พฤศจิกายนอันนี้แอบเสียใจว่าเขาไม่ได้เปิดไฟวันนี้ แต่ว่าดูอันนี้ก็ได้แสงไฟจาก เนี่ยไฟส่องทางนะน้องๆมันก็จะแบบอย่างเงี้ยถ้าเปิดไฟก็จะประมาณแบบนี้แหละแต่ว่ามันจะติดทุกดวงมันก็จะให้แสงที่สวยโอเคถ้าอย่างงั้นแม่ขอปิดคลิปด้วยภาพนี้เลยละกันนะ บ๊ายบายจ้า